หลวงพ่อใหญ่วัดม่วงหลายคนอาจจะสงสัยว่าเป็นยังไง วันนี้ตอนเย็น 18 นาฬิกาเข้าแถวเคารพธงชาติ จะอยู่ในไตเติ้ลเพลงชาติ
ใช่เพราะว่าหลวงพ่อใหญ่เนี่ยเป็นพระองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เราต้องเล่าก่อนว่าวัดม่วงเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่มายาวนานมากๆแล้ว แต่ต่อมาก็กลายเป็นวัดร้าง จนกระทั่ง มีพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่งก็คือ หลวงพ่อเกษม ธุดงค์มาปักกลดอยู่ตรงวัดม่วงที่เป็นวัดร้าง ชาวบ้านก็เลยนิมนต์ว่าขอให้หลวงพ่ออยู่จำพรรษาที่นี่แหละหลวงพ่อเกษมเนี่ยท่านมีลูกศิษย์ลูกหามาก็ระดมทุนขึ้นมาสร้างวัดม่วงสร้างให้ใหญ่โตสวยงามเป็นที่เชิดหน้าชูตาเมื่อหลวงพ่อเกษมท่านได้บูรณะวัดม่วงจนใหญ่โตสวยงามแล้วท่านก็ได้ตั้งปณิธานว่า จะสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเอาไว้ที่วัดม่วงหลวงพ่อเกษมท่านก็ระดมทุนเริ่มก่อสร้างวางรากฐานกันซึ่งคิดว่าต้องใช้เวลาหลายปีมากๆกว่าจะแล้วเสร็จตอนนั้นก็เลยมีข่าวว่า ร่ำลือกันในหมู่ชาววิเศษชัยชาญและชาวอ่างทองและชาวจังหวัดใกล้เคียงว่า มีพระเกจิที่เป็นพระผู้ใหญ่ที่สุดในแถบนั้นอยู่ที่จังหวัดใกล้เคียง ท่านทำนายเอาไว้ว่า หลวงพ่อเกษม ไม่มีบุญบารมีพอที่จะอยู่ถึงวันที่สร้างพระพุทธรูปองค์นี้เสร็จ ก็คือท่านจะต้องมรณภาพไปก่อนแล้วคำทำนายนี้ก็เป็นจริงเพราะว่าหลังจากเริ่มสร้างพระองค์นี้ได้ไม่กี่ปี หลวงพ่อเกษมก็ป่วยด้วยโรคร้ายแล้วก็มรณภาพไปในที่สุดซึ่ง บรรดาลูกศิษย์และพระองค์อื่นๆก็ยังสานต่อปณิธานในการสร้างพระองค์นี้ให้สำเร็จให้ได้ซึ่งระหว่างทางเนี่ยมีอุปสรรคปัญหาเยอะแยะมากมายทั้งในเรื่องงานเชิงช่างเรื่องทุนทรัพย์ต่างๆแต่สุดท้ายหลังจาก